สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้นะคะแปดโมงกว่าเบลเยียมนะคะ วันนี้สิมาเล่าอันอย่างให้ฟังเด้อ โอ้ยยายจ๋านอนไม่หลับเลยนะคะ เมื่อวานเนาะ <laughs> ยายจ๋ามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์คือข้อมูลเต็ม แล้วก็ทำวิดีโอทำข้าวคั่วสมุนไพรนะคะ ตั้งใจที่จะเอาลงมาให้พี่น้องชมนะคะ มีสองวิดีโอแล้วก็กินตำแตงสปาเกตตี้ด้วยทอดปลาอย่างดีเลย คือตัดต่อเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วอัปเดตไม่ได้ ยายจ๋าก็ลบสิคะ ลบไปสามสี่ลบไปแฟ้มสองแฟ้ม ก็ยังอัปโหลดไม่ได้ บอกไฟล์เต็มไฟล์เต็ม ยายจ๋าก็ทำไปเรื่อย <laughs> พี่น้องจ๋า คอมเมนต์เพื่อนไปเรื่อย หันซ้ายหันขวานะคะ เออ ลบพอหันมามีใบอ่าเขาจะส่งมาว่าโอเค เธอจะลบอันนี้ไหม เธอจะลบอันนี้ไหม กดโอเคอย่างเดียวไม่มอง พอหันมาอีกทีนะคะ ว่าตัวเองลบเสร็จแล้วเนาะ ก็จะไปเซฟวิดีโอที่เราทำนะคะ เสียดายมากๆเลยเมื่อวานเนี้ย เพื่อนสาวเอาหน่อไม้สดๆมาให้เนาะ แล้วก็ทำข้าวคั่วสมุนไพรจนเสร็จนะคะ ใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ จนบดเสร็จแล้วก็จัดวิดีโอเรียบร้อย แล้วรูปที่เสียดายที่สุดคือรูปที่หน่อไม้สดๆนะคะ ที่จะให้พี่น้องดู หน่อใหม่ๆกรอบๆ <laughs> เดี๋ยวฉันลบทิ้งหมดเลยนะคะ ในโทรศัพท์ไม่มีรูปแม้แต่ใบเดียว แถมไปหาในถังขยะ ในกังหันก็ไม่มี <laughs> โทรหาพี่อ้อยอย่างไวพี่อ้อยบอกว่าปกติมันก็จะไปอยู่ในถังขยะนะคะ แต่ทีนี้สงสัยตอนมันดีถามว่าเธอจะลบถาวรไหม เธอจะลบไปไว้ย้ายไปไว้ถังขยะหรือเปล่านะ อืม สงสัยยายจ๋าจะไปอดกดโอเคตรงถาวรนะคะ เออ เนาะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไม่มีสติ <laughs> เขาเรียกว่าวุ่นวายจนเกินไปเนาะ นึกย้อนวันนี้แล้วขำแต่เมื่อคืนโกรธตัวเองมากๆนะ ให้สามีช่วยดึงรูปดึงวิดีโอกลับมา มัน มันทำอะไรไม่ได้ แล้วสามีเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้เนาะ เราก็เลยต้องทำใจนะคะ นอนไม่หลับโกรธตัวเองมากๆ <laughs> แต่เช้าวันนี้มานึกถึงโอเค เรื่องมันผ่านไปแล้วเนาะ อืม ทำใหม่สร้างใหม่นะคะ ทุกๆเช้าเราสร้างความสุขได้มานึกย้อนทำไมเราจะโมโหตัวเองขนาดนั้นเนาะ ความเสียดายมันก็มีนะคะ มีมากๆเลย เพราะภาพที่ได้มัน มันรู้สึกว่าเออเนาะ พี่น้องก็จะเห็นว่าการเราทำอย่างนี้ เราก็ทำใหม่ได้เนาะ แต่ทีนี้การพูดการคุยเรานึกย้อน เพื่อที่จะให้พี่น้องดู มันหายไปจากใจนะคะ เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นยายจ๋าก็อยากมาเล่าสู่กันฟังเนาะสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราแก้ไม่ได้แต่วันนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแล้วอย่างข้าวคั่วสมุนไพรเราก็ทำใหม่ได้เสมออย่าทำให้ตัวเองต้องหงุดหงิดและเสียใจขนาดนั้นนะคะโมโหตัวเองแล้วมันโอ้โหมันพานด้วยนะยายจ๋าพานสามีนะคะเมื่อคืนนี้เรียกช่วยก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> บอกพี่อ้อยบอกความผิดอะไรเจ้าคริสมันเนาะโอ้ย <laughs> อืมมานึกถึงเช้าวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เลยไม่มีวิดีโอให้พี่น้องดูตอนเช้าเนาะก็เลยมาคุยให้ฟังชีวิตคนเรานี่เนาะเปรียบเทียบเรื่องจริงเหมือนกันชีวิตจริงเราเหมือนกันถ้าเกิดวันนี้เจอปัญหาถ้าเราแก้ไม่ได้อืมช่างมันปล่อยมันไปแต่เราจงเก็บสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนเราจงคิดและระมัดระวังรอบคอบมากขึ้นนะคะการทำอะไรเนาะเราไม่ได้เก่งเรื่องอ่าโทรศัพท์อย่างเงี้ยยายจ๋าไม่เก่งเรื่องระบบเรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่ทันเห็นโอเคกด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 อันนี้ความเร็วของเราและสมองไม่ได้อยู่ที่เดียวนะคะอืมเปิดสี่ห้าจอ <laughs> ของเพื่อนๆมันก็เลยทำให้เสียทั้งหมดเลยนะพอหงุดหงิดเข้ากลายเป็นพานคนใกล้ตัวนะคะนี่ยายจ๋านิสัยเสียจริงๆ <laughs> เนาะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะแล้ววันนี้เช้าวันนี้ก็อยากบอกทุกท่านว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาถึงจะ ผิดพลาดหรือว่าไม่ดีมันจะเป็นบทเรียนให้เราเสมอนะคะเพื่อที่เราจะอาจจะฝึกให้ตัวเราใจเย็นขึ้นจะฝึกให้ตัวเราทำอะไรให้มันดีกว่านี้แล้วก็ตั้งสติมากกว่านี้อันนี้เป็นจุดสำคัญนะคะไม่ว่าการทำงานหรือไม่ว่าชีวิตประจำวันหรือไม่ว่าการอัด วี โอ <laughs> นะคะเอ่ออยากให้ทุกท่านมีสตินะคะรักตัวเองให้มากเนาะ การโมโหนี่รู้เลยนะว่ายายจ๋าโมโหแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ตัวเองทำเองแล้วจะทำให้เราหงุดหงิดมากๆเลยจนนอนไม่หลับนะคะเนาะ ก็เลยหันใจลึกๆอ่าวิดีโอเราทำใหม่ได้ อ่าตั้งสติความผิดนี้เพราะว่าตัวเราเองเนาะการที่เราย้อนมามองตัวเองอ่าในทุกๆเรื่องที่เราทำถ้ามันผิดพลาดเราจะรู้สึกว่าเออเนาะทำใจแล้วเดินหน้าต่อไปมันไม่ได้ทำให้เราหยุดกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพียงแค่มันเป็นบทเรียนที่จะให้เรารู้จักก้าวรู้จักคิดมากขึ้นอันนี้อันนี้จะทำให้เรามีพลังนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับพี่อีกคนนึงที่ปัญหาเรื่องครอบครัวเหมือนกัน นะอ่าคนที่แฟนแกมีปัญหาไปมีผู้หญิงอื่นนะคะ แก้ไม่ได้เราก็ต้องหันมารักตัวเองแก้ไม่ได้เราจะวิ่งตามเขาทำไมถ้าเราอยู่ในฐานะที่เหนือกว่า เนาะก็เหมือนตรงเนี้ยเหมือนเหมือนที่ยายจ๋าทำวิดีโอเนี่ยในเมื่อเราสร้างใหม่ได้ พี่น้องเข้าใจ อ่าตัวเราต้องเข้าใจตัวเองมากกว่าเราทำผิดพลาดอะไรถึงเราจะไม่บอกใครแต่ตัวเรารู้ เราจะต้อง ตั้งพลังและกำลังใจให้ตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่ นึกถึงแล้วเออเนาะสิ่งนี้เป็นสิ่งดีเพราะฉันเร็วจนเกินไปอันนี้บอกตัวเองนะคะเลจ๋าก็อยากบอกพี่น้องทุกคนแม้ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตประจำวันถ้าเราผิดพลาดวันนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอโอกาสมีไว้ให้เราเสมอนะคะอยู่ที่เรา ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเหมือนการทำงานกับครอบครัวออนไลน์หรือว่าหลายๆอย่างที่เราทำอย่าบอกว่าตัวเองไม่อาทำไม่สำเร็จ ที่จริงแล้วเราหยุดทำเพราะตัวเราไปไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจทำและตั้งใจเรียนรู้ต่อไปมันก็จะต้องก้าวไปตามขั้นตอนที่เราเรียนรู้ ที่เรารับเอามาแล้วฝึกฝนลงมือทำให้คิดถึงเถอะว่าแชมเปี้ยนโลกหรือว่านักฟุตบอลหรือว่านักกีฬานะคะคนที่เก่งๆเขาไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด อ่าคนที่เขาบอกว่าเขาสำเร็จเขาก็ไม่ได้สำเร็จก่อน อ่าเป็นขั้นแรกนะคะเขาก็เริ่มต้นจากหนึ่งฝึกฝนอดทนล้มลุกคลุกคลานเนาะกว่าจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยได้ ได้ชนะเลิศเขาก็ต้องฝึกฝนหนักแน่นขนาดไหนเขาถึงมีวันนั้นเพราะฉะนั้นถึงวันนี้เราจะผิดพลาดนะคะถึงวันนี้ยายจ๋าจะโดนลบวิดีโอของตัวเองและรูปของตัวเองและเพื่อนๆพี่ๆแต่ว่ารูปทุกรูปมันประทับอยู่ในหัวใจนะคะความสุขนั้นมันจะทำให้เรามีพลังสร้างใหม่เสมอ อยู่ที่เราเท่านั้นที่ให้โอกาสตัวเองไหมอยู่ที่เราเท่านั้นที่จะบอกตัวเองว่าเราทำได้ นะคะการได้กำลังใจจากเพื่อนเพื่อนอันนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆแต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมคำว่ากำลังใจจากคนอื่นคือแรงบันดาลใจ คนที่จะลุกก้าวตาม แบบอย่างหรือว่าเอาใครสักคนหนึ่งมาเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยเราต้องลงมือทำเราต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะ อ่าถึงวันนี้จะผิดพลาดถึงวันนี้ฉันยังจะไม่ได้เหมือนที่พี่เขาเป็น แต่วันข้างหน้าฉันได้แน่นอนบอกตัวเอง เนาะเริ่มต้นจากหนึ่ง สอง สามนะคะเริ่มต้นจากหัวใจเราลุกขึ้นมาเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทุกอย่างที่จะเดินหน้าต่อไปก็คือตัวเองนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือกำลังใจพี่น้องครอบครัวอ่าพ่อแม่เพื่อนและทุกๆคนและครอบครัวออนไลน์ของเรา เพื่อจะดึงดันสร้างแรงจูงใจให้กับเรา เนาะเราจะไปฟังคนอื่นว่าเออเนาะเธอเก่งเนาะเธอทำได้เนาะเธอห่วงแค่คิดแบบนั้นถ้าเราห่วงแต่คิดแบบนั้นเราก็จะไม่ได้ไปไหนเลยเราก็จะก้าวไปไม่ได้เลยจะนั่งมองเขาแล้วรู้สึกเหยียบย่ำตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นคนก้าวต่อไปลงมือทำนะคะ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยมือเรา เขาทำได้เราก็ทำได้ อ่าเราก็คนเขาก็คนนะคะ เนาะ ความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนหนังสือนะคะ อ่าปริญญาชีวิตคือการลงมือทำคือการสัมผัสคือการรับรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โลก สี่จี ให้โอกาสทุกท่านเสมอและโลก สี่จี ก็ได้ให้โอกาสยายจ๋าเช่นกันที่ได้มารู้จักพี่น้องครอบครัวพี่อยู่ทุกๆท่านแล้วให้ความรู้ให้แนวทางกับยายจ๋านะคะจนยายจ๋าได้มายืนอยู่จุดนี้ ได้ส่งพลังและรอยยิ้มถึงพี่น้องทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาท้อ สู้ต่อไปนะคะเอาความสนุก เอาความสุข เนาะทำอะไรที่ไม่กดดันตัวเองจนเกินไปเหนื่อยก็พักหนักก็วางนะคะว่างแล้วค่อยทำแล้วเราจะมีความสุขค่ะเพราะว่าถ้าเกิดกดดันตัวเองมากเกินไปเราจะเดินหน้าไม่ได้เราจะรู้สึกอึดอัดไปทุกอย่างแล้วบังคับตัวเองไปซะทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะ perfect ได้นะคะ ทำไปเรียนรู้ไป แล้วเราจะรู้แนวทางของเราเอง ความสุขที่จริงมันอยู่ที่ตัวเรานะคะถ้าเราชอบที่จะทำอ่าสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นเสมอไอเดียหรือความคิดมันก็จะออกมาแนวทางเสมอเพราะว่าเราเข้ามาตรงนี้เราไม่ใช่คนเก่ง คนดีเด่นอะไรนะคะไม่ใช่คนเลิศเลอแต่เรามาให้ด้วยใจเรามาอยู่กับครอบครัวที่เข้าใจ อ่ายายจ๋าพูดเต็มปากเลยนะจะยายจ๋านี่ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามยายจ๋านะคะทุกๆท่านที่หนุนดันที่ผลักดันยายจ๋าและคอยให้กำลังใจตลอดเวลาตรงนี้ทำไม่เคยอ่าทำให้ยายจ๋ารู้สึกว่ากดดันแต่ว่ามันเป็นพลังนะคะเป็นพลังที่อยากสร้างอยากให้อยากยิ้มอยากบอกทุกคนว่าอ่าขอบคุณ ขอบคุณจากใจนะคะจากคนบ้านๆจากคนไม่รู้หนังสือเรียนป หกก็ไม่จบที่ทุกท่านให้โอกาสนะคะพูดรอเรือก็ไม่มี <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามยายจ๋าด้วยนะคะขอบคุณทุกๆโอกาสนะคะที่ยื่นหยิบยื่นให้ยายจ๋าด้วยนะคะสู้ๆกันต่อไปค่ะ กาแฟเริ่มเย็นแล้ว สวัสดีค่ะ